กราบหลวงพ่อเรืองวัดราชสัทธาธรรม ลูกมีเวรกรรมจะต้องเอ่ยคำร่ำลา ต้องจากไปทำงานห่างบิดามารดา ขอบูชา ดอกไม้และธูปเทียน กราบหลวงพ่อหล้าแห่งศรีนคร จะกราบวิงวอนให้มีความสำเร็จกลับมา ลูกจะขอยึดมั่นในสัญญา ถ้ามีเวลาจะกลับมาเยี่ยมมาบ้านเรา วันทามิพุทธังพูดดังๆให้พระพุทธฟัง วันทามิธัมมังให้ระวังในพระธรรม วันทามิสังฆังมีพระสงฆ์คอยสอนสั่ง กราบไหว้พระทุกวันขอให้สมหวังเจริญพร กราบหลวงพ่อโสมโปรดช่วยชโลมในจิตใจ ขอให้รวยได้ไหม สมความปรารถนา จะเก็บเงินเก็บทองขอน้องกานดา ให้สมคุณค่ากับที่น้องเฝ้ารอ กราบพระร่วงบูรพกษัตริย์สยาม เจดีย์งดงาม พุทธคยาองค์ใหญ่ ถ้ามีปัญหาหนักอกเมื่อใด ขอให้มาได้หมดสิ้นเร็วพลัน กฐินปีนี้ขอเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง โปรดเถิดน้องร่วมด้วยช่วยกัน ขอโอกาสแค่เพียงสักครั้ง ปีนั้นจะมาขอน้องแต่งงาน วันทามิพุทธังอะหมาทะเลนะตัง วันทามิธัมมังอะหมาทะเลนะตัง วันทามิสังฆังอะหมาทะเลนะตัง กราบไหว้พระทุกวันขอให้สมหวังเจริญพร